สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่องสาวบ้านดงคนกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามากินเมนูเด็ดจ้าพี่น้องจ้า ปลาเผาจ้า แป๊ะซะปลาเผาเนาะจ้าเนาะ อันนี้น้ำจิ้มถั่วจ้า ตำเองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ปลาเผาจ้า ตัวละ 160จ้าพี่น้อง ผักสดๆของเรา กินกับข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ แซ่บๆนำกันจ้า อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของลูกชายนะคะ แซ่บบ่ลูก
แซ่บครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
แซ่บครับ ถ่ายไป
ห่อเมี่ยงจ้า ห่อเมี่ยง
อะไรบ้างอ่ะ
ห่อใส่ขนมจีนเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดขาวจ้ะ ใส่ปลานิล ปลานิลหวานหวาน ต้นหอม นี่จ้า พี่น้องจ้า โอ้ คือคำใหญ่แท้วะ คำแรกแหกหมาน <laughs> เผ็ด น้ำจิ้มเผ็ดขนาดเลย ห่อผักสลัดจ้ารอบนี้ ผักสลัด ผักสลัด ใส่ขนมจีนเนาะจ้ะ ขนมจีน เนื้อปลานิลจ้า น้ำจิ้ม
โอ้โห
คำใหญ่ๆแซ่บๆ แซ่บปะ
เฮ้ยขี่มันน่ะพิมพ์ ขี่ปลา ขี่ปลาให้เป็นแบบนี้วะ
ข่าตะไคร้
เค็ม